ขอต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 8 นะคะของการใช้ 40 หัวข้อนะคะในการใช้กฎแรงดูดในการสอนของ Dr.Joe Dispenza นะคะเราเข้ามาสู่ EP ที่ 8 อย่างต่อเนื่องต่อเนื่องและต่อเนื่องนะคะเพราะมันเป็นความสำคัญของการที่คุณรู้เคล็ดลับนะคะระดับปัญญาของโลกและมีอยู่ในตัวคุณเพื่อคุณเนี่ยจะได้แกะห่อนะคะพลังงานของคุณออกมาใช้เสียทีคุณน่ะนะคะคือพลังงานที่ยิ่งใหญ่แต่ถูกเก็บใส่ห่อผูกโบผูกเชือกห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์แล้วก็ผูกเชือกอีกแล้วก็ห่อด้วยนะคะ ตัวกันกระแทกแล้วก็นะคะใช้สกอตเทปปิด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 ถึงเวลาที่คุณจะตัดเชือกแกะบรรดาห่อทั้งหมดในตัวคุณออกนะคะแล้วก็นำพลังงานที่แท้จริงของคุณออกมาใช้เสียทีนะคะเพื่ออะไรก็เพื่อความเป็นสุขของคุณเองและกระบวนการในการใช้กฎแรงดึงดูดเมื่อวานบอกแล้วนะคะว่ามันก็คือกฎแห่งความรักนะคะรักตัวเองได้เมื่อไหร่คุณก็อยู่ในสภาวะของการที่จะทำสิ่งดีๆด้วยความรักและปรารถนาดีต่อตัวคุณเองและเมื่อไหร่ที่คุณนำตัวเองทั้งระบบความคิดคำพูดการกระทำอยู่ในเรื่องดีๆเรื่องบวกๆไม่ช้าไม่นานหรอกค่ะคุณจะสลายพลังงานเก่าออกไปหมดและก็เหลือแต่พลังงานดีๆคุณก็กลายเป็น transform นะคะชีวิตใหม่ในร่างเดิมทุกโมเลกุลในตัวของคุณเองกลายเป็นนะคะพลังงานดีๆเป็นสนามพลังงานแม่เหล็กที่ทรงประสิทธิภาพไปดูดในสิ่งที่คุณต้องการและปรารถนาได้อย่างแค่ดีดนิ้วดีดนิ้วและดีดนิ้วโอเคไหมเดี๋ยวอย่าหาว่าโมไปลองทำเองนะคะวันนี้ EP ที่ 8 แล้วนะคะ EP ที่ 8 ทุกหัวข้อนะคะของ Dr.Joe Dispenza ที่สอนเขามีงานวิจัยเขามีผลลัพธ์เขามีผู้คนทั่วโลกนำไปใช้และเกิดผลคุณก็เป็นผู้ที่นำไปใช้เกิดผลได้เช่นเดียวกันยกเว้นว่าคุณจะเป็นมนุษย์ต่างดาวโอเคไหมโอเคมาดู EP ที่ 8 นะคะความกตัญญู ความกตัญญูนะคะความกตัญญูต่อด้วยกตเวทิตานะคะจะได้เพราะดีนะความกตัญญูกตเวทิตานะคะเป็นลายเซ็นทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นและความกตัญญูเป็นสถานะสูงสุดของการได้รับสถานะสูงสุดของการได้รับคือคุณได้รับแล้วคุณถึงแสดงคำขอบคุณขอบคุณขอบคุณไม่ว่าคุณจะได้อะไรสิ่งละอันพละน้อยคุณก็กล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณเพราะว่าอะไรคุณได้รับแล้วแล้วคุณรู้ไหมสิ่งที่คุณลืมขอบคุณตลอดชีวิตที่ผ่านมาคือลืมขอบคุณกายคุณ ลืมขอบคุณลมหายใจคุณลืมขอบคุณน้ำที่ดื่มกินเข้าไปลืมขอบคุณอาหารที่หล่อเลี้ยงชีพตั้งแต่เกิดจนปัจจุบันลืมขอบคุณที่หลับที่นอนบ้านช่องห้องหอของคุณลืมขอบคุณรถที่คุณใช้ขับลืมขอบคุณเสื้อผ้าและข้าวของสิ่งของนะคะทั้งหมดทั้งหมดลืมขอบคุณและที่สำคัญและเป็นประเด็นมากๆคุณลืมขอบคุณเงินที่เข้ามาหล่อเลี้ยงชีวิตคุณตั้งแต่เกิดจนปัจจุบันและเงินอีกจำนวนมากมายในอนาคตนี่คือสิ่งที่ต้องทบทวนโอเคไหม ทีนี้ในเรื่องราวของหัวข้อนี้นะคะเป็นเรื่องพลังงานที่มหัศจรรย์มากสำหรับใครต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองอย่างรวดเร็วเพียงเริ่มต้นกล่าวคำขอบคุณขอบคุณขอบคุณกับตัวเองหน้ากระจกนะคะแล้วก็ กล่าวขอบคุณกับทุกๆสรรพสิ่งที่อยู่ล้อมรอบตัวคุณเองนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวเกิดพลังมหาศาลมากอันนี้เป็นถือว่าเป็นเวิร์กช็อปที่คุณสามารถฝึกฝนได้ กตัญญูกตเวทิตาเป็นเครื่องหมายของคนดีอันนี้คือสิ่งที่เรานะคะท่องจำกันมาแต่ยุคนี้สมัยนี้ยิ่งขอบคุณก็ยิ่งได้รับยิ่งได้รับก็ยิ่งขอบคุณเป็นเพลงของครูลุงนะคะท่านแต่งเพลงนี้และท่านก็ร้องเองและก็สื่อความหมายในเรื่องราวของการที่ทำการขอบคุณได้ทุกขณะไม่ใช่แค่ขอบคุณนะคะเพียงชั่วเวลาใดชั่วเวลาหนึ่งเพราะเราอยู่กับนะคะพลังงานเราอยู่กับทุกๆสรรพสิ่งอยู่ตลอดเวลาแค่เพียงการเดินทางไปที่ใดที่หนึ่งที่มันปลอดภัยคุณก็สมควรที่จะขอบคุณนะในการที่คุณไปสู่จุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยได้วันนี้คุณแต่งตัวนะคะที่สวยแล้วก็มีความมั่นใจคุณก็สามารถนะคะขอบคุณชุดที่คุณใส่ได้เช่นเดียวกันวันนี้สุขภาพร่างกายคุณแข็งแรงหรือจะอยู่ในสภาวะไหนก็ตามที่เป็นตัวของคุณเองคุณก็สามารถที่ขอบคุณร่างกายขอบคุณที่อยู่กับฉันนะและฉันนะคะสำนึกตัวนะคะคือเป็นเรื่องราวบอกว่าตอนนี้ฉันรู้ตัวแล้วที่นะคะฉันมีร่างกายที่ดีอยู่ในการครอบครองและเธอก็อยู่กับฉันตลอดเวลาวันนี้ฉันตื่นรู้จะดูแลเธอเป็นอย่างดีนะขอบคุณขอบคุณขอบคุณประมาณนี้น่ะคุณไม่ต้องไปลอกเลียนคำพูดของใครก็ได้เอาแค่ความรู้สึกที่ออกมาจากใจว่าคุณอยากจะขอบคุณอะไรขอบคุณแว่นตานะ ใส่ไปไหนก็มั่นใจ นะกันแดดได้ก็ เจอแสงแดดแสงแดดที่แจดจ้าก็เอามาใส่สบายตานะคะเอามาคาดผมก็เป็นแฟชั่นเก็บผมให้เป็นระเบียบเรียบร้อยขอบคุณต่างหูมากๆเลยนะ ที่นะคะมาให้ฉันเป็นแฟชั่นนะคะใครเห็นก็รักและเอ็นดูต่างหูพวกนี้เป็นรูปหัวใจขอบคุณนะที่อยู่กันนานๆเดี๋ยวฉันจะทำความสะอาดและเก็บไว้เป็นอย่างดีนะอะไรอย่างเงี้ยคือลองดูนะคะเล่นให้สนุกสนุกนะคะในเรื่องราวพลังงานเพราะคุณเล่นกับความทุกข์เนี่ยคุณก็ยังยอมเล่นน่ะนะคะที่ผ่านมานะคะมึงมาพาโวยบ้างละด่าลูกด่าผัวบ้างบะนะคะติฉินชาวบ้านตำหนิไปทั่วคุณยังใช้มาแล้วไม่นับไม่หมดไม่เสีย <laughs> คุณใช้มาแล้วนับไม่ถ้วนนะอันนั้นคุณยอมเสียพลังงานจ่ายค่าพลังงานแถมยังจ่ายค่าจิตวิญญาณไปในด้านไม่ดีคุณก็ใช้มาเรียบร้อยแล้วและผลเป็นยังไงคะ ถ้าเป็นผลลัพธ์ดีคุณก็คงไม่อยากจะเปลี่ยนหรอกจริงไหม นั่นหมายความว่าผลลัพธ์ที่ผ่านมาเราเล่นพลังงานผิดช่องเอาตัวเราเองไปคุกไปเล่นกับนะคะสารพิษ ไปคุกไปเล่นกับนะคะอุตรพิษเมื่อไปคุกไปเล่นกับอุตรพิษ คุณก็แสบร้อนคุณก็เจ็บปวดคุณก็ทุกข์ เข้าใจไหมฮะทีนี้เปลี่ยนวิธีการเล่นใหม่มานะคะในฝ้าของการชื่นชมขอบคุณซาบซึ้งในเรื่องราวของการที่ได้มีอยู่มีกินมีใช้นะคะมันก็เข้าในเรื่องราวของการที่สำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญูและกล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณและที่มันทอจี้ใช้นะคะเวิร์กช็อปให้สำหรับเพจเปลี่ยนพลังสู่ความเลิศเพจกูรู้กูรู้ทุกเรื่องก็คือเป็นเวิร์กช็อปแรกนะคะเป็นเวิร์กช็อปที่1เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของการเขียนขอบคุณ10อย่างก่อนเข้านอน10อย่างก่อนเข้านอนและต่อท้ายแต่ละอย่างว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณคือได้รับแล้วขอบคุณมากเลยวันนี้ซาบซึ้งใจมากเลยอะไรเงี้ยนะคะก็เขียนขอบคุณสัก10อย่างเป็นอย่างน้อยและต่อจากนั้นเขียน to do list สำหรับเหตุการณ์ที่จะต้องการให้เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้อะไรที่เป็น pain นะคะเขาเรียกว่าเป็น main point นะคะไม่ใช่ pain point เป็น main point นะคะในเรื่องราวที่ต้องการให้เกิดขึ้นก็เขียนมาก่อนคุณนอนนะคะหลัง นั่งสมาธิหรือก่อนจะนั่งสมาธิให้ทำเวิร์กช็อปสองเวิร์กช็อปนี้นะคะเพราะการสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญูระหว่างที่คุณทำก่อนนอนเนี่ยนะคะคุณจะเหมือนโปรแกรมเรื่องดีๆเข้าไปในนะคะสมองในความรู้สึกของคุณว่าคุณได้รับอะไรอันนี้มันเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่มากแล้วคุณเอาความรู้สึกนี้นะคะไปนอนแล้วก็นอนสบายมีสติสัมปชัญญะนะคะมีความสุขเบิกบานขณะนอนหลับไปเลยเพราะนอนไปด้วยคลื่นพลังงานสูงๆที่เป็นการสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญูและก็ตรงกับที่ดร.โจเอามาสอนในเรื่องราวของนะคะยืนยันว่าเมื่อไหร่ที่คุณขอบคุณก็เหมือนเสมือนว่าคุณ ลงลายเซ็นนะคะว่าคุณได้รับในสิ่งที่คุณปรารถนาเรียบร้อยแล้วและสภาวะของ การกตัญญูการมีสภาวะความรู้สึกเนี่ยมันเป็นสภาวะที่สูงสุดนะคะของการที่คุณจะได้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการนะคะนี่เป็นเรื่องราวที่หัวข้อไม่ยาวมากนะคะเหมือนหลายๆหัวข้อที่ก่อนหน้านี้แต่ก็ให้ความหมายกินใจเพื่อให้คุณเนี่ยนะคะได้เป็น นำไปนะคะลองไปพลิกนะคะหรือปรับในการใช้พลังงานของการกตัญญูตรงนี้กับตัวคุณเองค่ะคุณทำคุณได้ผลลัพธ์แน่นอนในทางที่ดีและมีความมหัศจรรย์รอคุณอยู่ปลายทางแน่นอนขอให้ทุกคนโชคดีพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ใน EP ที่ 9 ค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะ